หมดอายุตอนไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบางครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้
พี่ฟุตลง ได้เห็ดอยู่
มาลาดตระเวน อีกหนึ่งวันนะครับ จริงๆมาแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะเมื่อวาน มีปัญหานิดหน่อยนะครับ เมื่อวานนะครับ กล้องก็เลยเพิ่งเคลียร์ได้นะครับ ก็เลย มาเช้านี้ก็เลยถ่าย บรรยากาศนะครับ ให้ ได้เห็นกันนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ มาลาดตระเวน มาด้วยกันกี่นายวะ มาด้วยกัน6นายนะครับ วันนี้นะครับก็ ไม่ได้เข้าป่าลึกมากนะครับ จะเป็นป่า เต็งรังนะครับก็เบญจพรรณนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ เห็ดโคนออกนะครับ เมื่อวานก็ มีคนมาได้เยอะแยะเลยพอดีไม่ได้ถ่ายกับกล้องไว้นะเพราะกล้องมีปัญหาเพิ่งจะเคลียร์ได้ นะครับเมื่อคืนก็มีกลุ่มใหญ่นะออนนะ กลุ่มใหญ่เดินผ่านมานะครับ ก็ หาเห็ดกันนะครับ ก็ไม่ว่ากัน ครับชาวบ้าน วันนี้ก็จะออกลาดตระเวน นะครับ ก็มีช่องที่ต้องเก็บอีกนะครับแค่ช่องเดียวแหละ แต่ว่า เราก็จะเดินไปกันนะครับ ก็อาจจะค้างอีก1คืน นี่ก็ ฝาก FC เพื่อนๆติดตามและให้กำลังใจด้วยครับครับ
กัม
พูชาดิ ได้หนึ่ง
ผัดเผ็ดด้วยอาจารย์เนี่ย
ครับ แล้วก็ผัดขิงใส่หมู สองอย่าง
ว่าเชนนั่นดังเลยนะ แต่โอนเป็นสัญชาติเป็นไทยนะ
ที่ไปเข้าห้องน้ำมานะ
อันนี้ก็มาอยู่ประเทศไทยก็ดัง
ไปทำคลิปแล้ว
สองอย่างนะโยม
สองอย่างครับ
อะไรนะโยเนี่ย ผัดพริก
ผัดเผ็ดถั่ว
กับเชฟโยครับ
แบตก็หมดเขาแดงก็ไม่ได้มาตายกู
หน่วยมีไฟ
เนี่ยจานนะ
ขายผมเหรอ
เขาบุกเลย
มันอยู่
พี่แซมเดี๋ยวแบกพวกเป้พวกผมไปนู่นเลยนะ
น่ะ
ไซงามอ่ะ
เพื่ออะไร
เดี๋ยวให้ราชาไปรับที่ไซงามเลย
โอ้โหบอกคนเลย5-6 เป้นะ
ลงก็เดินลงไซงามเลย
ให้ประชามารับนี่เลยไม่ได้
ไม่ได้
หน้าที่ไปหอก เกลือไปทำไม
ล่าอะไรก็หัว เดี๋ยววัดเดือดร้อนอีก
เราลงไปพร้อมผมเที่ยงคืน
ฮะ
ลงพร้อมผมเที่ยงคืน
นี่ครับเห็ดโคนนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเปิดให้ดูดิ นี่ครับ
เกิน
ชาวบ้านไปหาเห็ดนะครับได้เห็ดมาโอ้โห โคตรเยอะเลยเนี่ย
มันก็วางของที่
นี่ยังตาม
นี่อีก2ถุงครับ โอ้โห
อะไร ผมไม่ได้ทอด
เล่นห้ามากันเลยอ่ะ
ว้ายอ่ะ โอ้ดอกกำลังสวยเลย
เอาเล่น สวยๆไว้ครับ
เขาจะได้เอาไปจำนำ
เห็ดมันขึ้นเข่าหมดแล้ว
เยอะเลยโอ้
เนี่ย เห็ดชุดนี้น่าจะลงตีลงใส่งามได้เลยนะ เจอ
เห็ดมันมาจากสายงามนะ
เนี่ย
แต่สายงามผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าออกแล้วหรือยังแต่เห็ดมันมาจากทางไอ้นั่นตะเคียนทองขึ้นมา
เมื่อคืนที่มา10 กว่าคนเดินมาเนี่ยนอนอยู่
เห็ดที่มันออกมาจากอิสระไปเรียบนั่นนะ
เช้านี้เราก็จะออกเดินทางนะครับ ไปเก็บช่องก็สัมภาระพวกเสบียงพวกอะไรก็ไว้นี่ก่อน นะครับก็ไอมีคนเฝ้า2คนนะครับ พี่ปอนกับพี่แสบนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บช่องเดี๋ยวก็ชุดนี้ก็จะทำกับข้าวพวกผมนะครับ วันนี้ก็ได้เห็ดโคนมา แล้วก็ ต้มยำ
พูดเยอะเลย
ครับก็ออกเดินทางนะครับ เราไปเก็บช่องก่อน
เอาจากรูปดู
เดี๋ยวถ่ายจากรูป
มีดก็มีเยอะเนี่ย มาทำอะไร
เพื่อนเอาทางนี้นะ ไปช่องนี้ ไป ถ่ายรูปก่อน
ยกครับ พาไปให้มันเจอเห็ดหน่อยนะ มันจะได้
แค่ทันหรือเปล่า
ไปพักมือกระหนุนละมั้ง
หืม
ไปพักมือเห็ดกระหนุนละมั้ง ใช่หรือเปล่า
ครับ ตอนนี้เราก็ เดินมาได้พักใหญ่แล้วนะครับ ก็มีเจอชาวบ้านมาหาเห็ด ในพื้นที่นะครับ
ไม่รู้ว่ามันเรียกเราให้ไปแกงเห็ดหรือเปล่า มันเรียกเราให้ไปแกงเห็ด
นี่ก็ได้ยินเสียงเก้งอยู่เนาะ
อืม
ใกล้ๆเนี่ยนะครับ เก้งอยู่ใกล้ ได้เห็ดมา2 ดอกครับ ไม่ได้ตั้งใจหานะครับเดินไปเจอ
ยังจะคุย
แต่ชาวบ้านนี่ตั้งใจมาหาเลย ได้คนละถุงใหญ่ถุงใหญ่ เงียบไปแล้วเก้ง มาแล้วก็มาเจอเห็ดโคนครับช่วงนี้เห็ดโคน ขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นดูนะ เนี่ย
หลายดอกเลยเหรอ
หลายดอกเลยผมจะโกหกทำไมล่ะผมเคยโกหกเหรอ นี่เห็ดโคน บานๆแล้วนะครับ
นั่งไม่ได้
ฮะ โอ้โหยังกลัวเลย
แล้วก็เจอแล้วเก็บไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวก็พอรู้
ผมไม่ต้องมาทางนี้เดี๋ยวผมขอจัดการเอง ตอนนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาแล้ว ทางก็จะรกหน่อยนะครับ พื้นที่เก็บช่องก็จะอยู่ด้าน บนเขานี่นะครับ ได้เห็ดมาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เป็นป่าเต็งรังนะครับข้างบนนี้ สภาพป่า และ เสือหมอบก็เยอะครับต้นเสือหมอบ
สรรพคุณทางยาเยอะเนี่ย เนี่ย อนุญาตได้เลย ห้ามเลือด
นี่ก็อาจจะไม่หนักเหมือน คราวที่ไปลุยน้ำป่านะครับเพราะว่า เส้นทางนี้มันอยู่ ไม่ไกลจากที่หน่วยนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นเขาอยู่ดีนะแต่อาจจะ ไม่ได้ไกลแบบงวดที่ผ่านๆมานะ ขอที่พักนิดนึงเพราะเดี๋ยวที่หน้าก็ต้อง ไปลุยกันอีกแล้วครับแถว เลยฐาน2ครับไปเก็บช่องกันอีก ก็อาจจะคืน2 คืนครับไปนอนครับ วันนี้ก็ชิวๆก่อน
ต้นไผ่อะ
ก็เนี่ยตัดข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่ง ตัดขึ้นตัดใช่ไหม พอลงเนี่ยมันนั่นแหละมันก็ต้องตัดอยู่เลย ปิดก่อน ครับหลังจากเราขึ้นไปเก็บช่องเรียบร้อยแล้วแล้วก็ กลับลงมา เจอฝนอีกแล้วครับ ตกหนักเลย ได้เห็ดมาเยอะเลยครับ เจอเห็ดตลอดทางเลยครับ ตอนนี้จะกลับไปถึงที่พักนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลย บ่าย 2แล้ว ก็จะพยายามดันให้ถึงที่พักเร็วๆนะครับ ก็กองอีกอะไรอีกนะครับ ฝนก็ตกหนัก ตกอีกแล้วครับคิดว่าจะ มี พายุได้แล้วมาเจออีกครับโอ้ ฝนตกอีกแล้ว ก็ร้อนมาเจอ ฝนครับก็อาจจะทำให้ไม่สบายได้ ถ้าจะดันขึ้นไปก็ได้ จะดันขึ้นสันนี่ก็ได้มันก็ตีลงไปเหมือนกัน ลงห้วยมันจะลกไง ใช่ป่ะเหรอ
มันที่แค่ตามช่องเนี่ยเอาไว้สูงเนี่ย
อืม มาเนี่ยโย ตอนนี้ก็ แยกกับเพื่อนอีก2คนนะครับ แยกกันหาทางออกนะครับ เรียกคนเหรอไม่ใช่ ตอนนี้ก็มาเจอทางออกนะครับ มากับน้องโย2คน ฝนก็หยุดตกละ หิวก็หิวครับชั่วโมงนี้ ไม่ได้ห่อข้าวมานะครับ ตอนนี้ก็เดิน มาถึงที่พักแล้วนะครับ แยกมา2คนไม่รู้2คนข้างหน้าน่าจะมาถึงแล้วนะครับ ทานหมดแล้ว โดนฝนด้วยนะครับ อากาศอบอีก แล้วถึงแล้วครับ มาถึงนานยัง
ตอนแรกว่า <coughs> เห็นเพื่อนแวะคุยกับตาอูก็เลยไม่กล้าเข้าไป
โอเค ไม่ได้นอนนี่นะครับก็จะเดินทางกลับ เดี๋ยวก็ให้รถมารับนะครับ เพราะว่า น้ำท่าไม่สะดวกนะครับ หรือว่าจะเดินกลับ ที่หน่วยนะครับ เดี๋ยว
วันหยิบลูกซองหน่อย
แล้วเห็ดไข่เนี่ย
เห็ดพี่กันแล้ว
ไปครับเดินทางครับ
3 2 1แย่แน่นอน
อืม
ขอรอข้างบนแน่นะครับ
รอข้างบนนั่นแหละ เดินข้ามน้ำแล้วครับ
นั่นรวยเห็ดแล้วต้องมาซักผ้าสิ ได้มาเยอะไหม
โลพันโล
พันกว่าโล โอ้
พันกว่าโล
ถือต่อสักโลสิ จริง
พันกว่าโล
ต้มไปให้ลูกพี่เล็กหน่อยให้ตะแกรงหน่อย
ไม่เป็นไร
โยดีๆด้วยตัวมึงเล็กด้วย
คนตัวใหญ่ๆแล้วหน้าเสี่ยวนะ
ไม่กลัวอะไรกลัวเต่าตรงนี้มันล้ม
เฮ้ย
ดูดิ มันล้มเลย
หงายท้องกันหมดมึง กูเดินข้ามห้วยก็จบกูจะเป็นตรงไหนวะ
ถึงว่า เปียกอยู่แล้ว
โอ้
ผมก็ไม่อยู่ ไปทำงาน ไม้ตายทุกปีเลย
โอ้ย สักทีครับ เฮ้ย ถึงสักที รถก็มารอรับแล้วนะครับ ครับนี่ก็ขอเดินทางนะครับ นะ นะ เฮ้ยไหม ขอร้องแล้ว
ขอร้อง
หลุดบ่อยเลย
แรงๆเลย
ก้าวไม่ขึ้นเลย
อืม